ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ
สาธุ
วันนี้พระอาจารย์ก็จะชวนบวช ด้วยการ แสดงธรรมหรือกล่าวธรรมะให้ธรรมะเป็นทาน การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ฤทธิ์แห่งธรรมเลิศกว่ารสทั้งปวง ความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง การสิ้นตัณหา ชนะทุกข์ทั้งปวงเนี่ยที่เราสวดกันเนี่ยกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย ชนะทุกข์ทั้งปวงแต่ถ้ายังมีตัณหาอยู่แล้วก็ ทุกข์ทั้งปวงไม่สิ้นไปได้เรามาดูว่าทำไม วันนี้ก็จะเล่าเรื่องของหริตชาดก ครั้งพุทธกาล ภิกษุไปบิณฑบาต ไม่สำรวม เห็นมาตุคามหมายถึงหญิงแม่เรือน มือก็สวย นิ้วก็สวยแขนก็สวยขาก็สวยสวยไปหมด แต่แล้วก็กลับมาวัด แทนที่จะภาวนา ตายตายตาย หรือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไม่ภาวนาแล้ว ภาวนาสวยสวยก็เกิดความกระสันอยากจะสึก เพื่อนทั้งหลายเอาไม่อยู่ก็เลยแบกไว้ หามไปสู่ใบเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าข้าภิกษุนี้เกิดความกระสัน ดูก่อนภิกษุเธอกระสันเพราะเหตุไรเพราะเห็นความงามของมาตุคามพระพุทธเจ้าข้าดูก่อนภิกษุ กิเลสมีกำลังกล้า กิเลสมีกำลังกล้า เมื่อ เหมือนลม ที่พัดภูเขา หินแท่งทึบเนี่ยพัดกระจายไป ทำไมใบไม้เก่าใบไม้แห้งจะไม่กระจายเล่า ก็บัณฑิตในกาลก่อนได้อภิญญาห้าสมาบัติแปด ดำเนินรอยตามพระโพธิญาณ ยังต้องพินาศเพราะกิเลสนั่นเลย ท่านตัดอย่างนี้แล้วก็พระองค์ก็เลยตัดหริตชาดก ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูล เศรษฐีมหาศาลมีทรัพย์มากมาย80 โกฏ ก็บริจาคทรัพย์คือเห็นแต่ทรัพย์ ไม่เห็นเจ้าของทรัพย์ คือทุกคนรู้แล้วแต่ตายแล้วทิ้งไว้ทั้งหมดไม่มีใครเอาทรัพย์สมบัติติดไปในโลกหน้าได้เลย ติแล้วเราจะเอาทรัพย์ติดไปในโลกหน้า ก็สละทั้งหลายแล้วก็ออกบวช ออกบวชบำเพ็ญเพียรไม่นาน7 วันเท่านั้นได้ปัญญาห้าสมาบัติแปดเหาะได้ มีตาทิพย์หูทิพย์รู้วรจิตแสดงฤทธิ์ได้ สำรวมอินทรีย์ อยู่ในป่าหิมพานต์ยาวนาน ต่อมาอยากจะลิ้มรส เปรี้ยวหวานมันเค็มบ้าง รสเปรี้ยวรสเค็มรสเผ็ดบ้างมาเข้ามา ในเมืองนี่เหตุเนี่ยมันเป็นเหตุตั้งแต่ตรงนี้เลย ความอยากนิดเดียวเนี่ย แล้วด้วยความที่ ดาบสนั้นสำรวม พระราชาเห็นแล้วก็เกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง ก็ให้ไปนิมนต์มา ทำการเลี้ยงดูอย่างดีบริการอาหารอย่างดีแล้วก็ถามว่าพระคุณเจ้าอยู่ที่ไหน ก็ตอบต่อไปงั้นจะสร้างอุทยานให้อยู่ เสร็จแล้วก็สร้างให้เสร็จแล้วก็อยู่ในอุทยานและบำรุง เลี้ยงดูพระดาบสนั้นตลอดกาลยาวนาน12 ปี ก็มีความคุ้นเคยกันมาก อาจารย์กับลูกศิษย์ก็รักอาจารย์อย่างมากรักมากๆจริงๆเลย ด้วย ความสำรวม ด้วยรูปร่างด้วยลักษณะด้วยวาจาคำพูดอะไรทุกอย่าง แต่แล้วอยู่มายาวนาน ชายแดนกำเริบชายแดนกำเริบก็ จะต้องไปปรับ ก็สั่งพระมเหสีว่า เธอช่วยดูอาจารย์ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดปราบชายแดนเรียบร้อยแล้วก็จะกลับมา เมื่อพระราชาเสด็จไปแล้วนั้น มีอยู่วันหนึ่งพระฤาษีเข้าฌานนานไปหน่อย คือธรรมดาจะมาแต่เช้า แต่วันนี้เข้านานไปหน่อยคือเพื่อง่ายธรรมดามา6 โมง 7 โมงวันนี้มา9 โมง 10 โมงอะไรประมาณนี้ พระมเหสีก็เตรียมอาหารใส่บาตรแล้วไม่เห็นมาสักที ก็เลยเก็บนะก็อาบน้ำ น้ำหอมสบายๆนุ่งภูษาเกลี้ยงผ้าเกลี้ยงๆลื่นๆผ้าแบบนอนสบายๆแบบชุดนอนโปร่งๆสบายๆแต่แล้วก็นอน อยู่ในห้องพักเปิดประแกศไว้ ฝ่ายอาจารย์นั้นฤาษีนั้นก็สายแล้ว อ้าวสายแล้วก็เลยมาด้วยฤทธิ์เหาะมาเลยค่ะดิ เหาะมาเลยคือเดินมามันช้าไปเหาะ มาอย่างเร็วแรง เกิดอุบัติเหตุ แรงเกิน หนังเสือกระทบกับขอบหน้าต่าง ดังพับมเหสีตกใจลุกพรวดผ้าเกี้ยงหลุดพรึบขาวจริงหนอล่วงพลัก เสร็จ ไม่เหลือ เอาใหม่เอาใหม่รู้สึกเมื่อกี้เหตุการณ์มันเร็วไปหน่อยอุบัติเหตุรถชนกันแรงไปหน่อย พอมาก็หนังเสือกระทบกับ ขอบหน้าต่างพับมเหสีก็ตกใจ ลุกพรวด ภูษาเกี้ยงคือผ้ามันลื่นมันเกี้ยงล้มอยู่แล้วหลุดหมดเลย ตกใจ คือพระมเหสีก็เป็นคนสวยอยู่แล้วสวยมากอยู่แล้ว ก็ พระโพธิสัตว์สวยเห็นสวยเหาะมานี่ล่วงทั้งเหาะอย่างนั้นนะพลัก เสร็จแล้วไม่สามารถยับยั้งอำนาจกิเลสได้ ขนาดเหาะมาเนี่ยเหาะมานะ จูงมือพระมเหสีเสพอสัทธรรม เข้าใจเนาะ เข้าใจเนาะ ทำกันเลยยั้งใจไม่ไหวเอาไม่อยู่อะ <laughs> ลุยกันเลย เสร็จแล้วข่าวก็แพร่สะพัดเลยในวังรู้หมดเลยไม่อายใครจะด้วยนะ โอ้ยอะไรกันขนาดนั้น แล้วก็ฉันอาหารเสร็จแล้วก็กลับ ทำอย่างเงี้ยทุกวันเลย โอ้โหอะไรกันเนาะเอาไม่อยู่ <laughs> หนักเหลือเกินนะอาการหนักเหลือเกินแต่แล้ว อมาตย์ก็เขียนจดหมาย ส่งให้พระราชาพระราชาอ่านจดหมายไม่เชื่อ ไม่เชื่อไอ้พวกนี้ เองจะยึดเมืองแล้วทำลายอาจารย์ก่อนเนี่ย เองทำลายอาจารย์ข้าก่อนเดี๋ยวจะกลับไปจะจัดการ ยังไงก็ไม่เชื่อคือไม่เชื่อเด็ดขาดเลย ทีนี้ข่าวแพร่สะพัดในวังเสร็จไปทั่วเมืองเลยยิ่งกว่าเฟซบุ๊กพระนพดล <laughs> ข่าวมันดัง ข่าวมันดัง ในอนาคตอาจจะมีข่าวดีดังๆให้ฟังก็ได้ <laughs> ข่าวมันดัง เสร็จแล้วก็พระราชากลับมา ไม่เชื่อถามมเหสีบอก พระมเหสีตกลงเรื่องที่เขาเล่าลือนั้นจริงหรือ จริงพระเจ้าค่ะฮะ ไม่เชื่อ ไปถามใครไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อยังไงก็ไม่เชื่อ ก็ไปถาม มันจริงไม่เชื่อพระองค์ไปถามอาจารย์ดู ไปถามฤาษีดู ไม่เชื่อยังไงก็ถามทีนี้มาถึงอาจารย์แล้วเนี่ยก็ถาม อาจารย์ จริงหรือที่ว่า ท่านอาจารย์เสพอสัทธรรมกับพระมเหสี พระอาจารย์เป็นพระโพธิสัตว์ตั้งสร้างบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ก็คิดว่า ธรรมดาแล้วการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม ดื่มสุรา พระโพธิสัตว์ทั้งหลายกระทำได้ แต่ถ้ามุสาวาททำไม่ได้ เพราะถ้าโกหกแล้วจะไปตรัสรู้ที่โคนต้นโพไม่ได้หมายความว่า ถ้าสมมติปิดบังความชั่วนี่ขยายความก่อนนะอย่าถึงเหตุการณ์ เพราะว่าทำชั่วนี้ก็บอกไม่ได้ทำทำชั่วนี้ก็บอกไม่ได้ทำทำชั่วนี้ก็โกหกไปเรื่อยตกลงทำชั่วตลอด ทำชั่วทั้งหมดทำชั่วอย่างเดียวเลยเลยมีแต่ชั่วเพราะปกปิดความชั่วไว้ เลยไม่ได้บุญได้แต่บาปเพราะฉะนั้นพระเรามาดูพระของเราทุกวันนี้พระเลยต้องปลงอาบัติ เปิดเผยว่าเราผิดอย่างโน้นเราผิดอย่างนี้เราผิดอย่างนั้นต่อไปผมจะไม่ทำอีกเปิดเผยเข้าใจได้ยังเอ่ยพระจึงต้องเปิดเผย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพระปกปิดไว้ อาบัติมันก็หนาขึ้นไปเรื่อยๆคุณธรรมก็จะไม่เกิดขึ้น หมายความว่า มันสกปรกใช่ไหมมันก็ไม่ใสสะอาดมันไม่สว่างมันก็ไม่เห็นเพราะมันสกปรกเพราะปิดบังความชั่วไว้ เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์ก็คิดว่าถ้าเรากล่าวว่าไม่จริงเพียงคนเดียวเท่านั้น พระราชาก็จะไม่เชื่อใครทั้งหมดจะเชื่อเราแต่ คนเดียว ประโยชน์อะไรกับมุสาวาท เราจะไม่ได้ตรัสรู้ที่โคนต้นโพถ้าเราโกหกหรือเรามุสาวาทเราจะตรัสรู้ที่โคนต้นโพไม่ได้ คือจะเป็นพุทธเจ้าไม่ได้ก็ยอม ดูก่อนมหาบพิตร การที่คนทั้งหลายกล่าวอย่างไรก็จริงอย่างนั้น <laughs> เอาเลยดิ เลยต้องเชื่อไม่เรื่องจริง พระราชาก็บอกอ้าวอาจารย์ ก็ท่านมีปัญญาปัญญาละเอียดของท่านน่ะมีมากมายเอาไว้พินิจพิจารณาและกำจัดกิเลสทำไมท่านจึงไม่ใช้ปัญญานั้นกำจัดกิเลสเสียเล่า ยังหวังดีอยู่เนี่ย ยังหวังดีอยู่ ดูก่อนมหาบพิตรกิเลสมีกำลังกล้าคือราคะโทสะโมหะธรรมะ เข้าไปในใจผู้ใดแล้วแม้นปัญญาละเอียดก็ยังไม่ถึง หมายความว่า <laughs> ไม่มีปัญญาแล้วเสร็จเรามาดูพระเจ้าตรัสพุทธพจน์ไว้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามนั้นเมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้วย่อมเบียดเบียนตัวเองบ้างย่อมเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ย่อมเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นบ้าง กามมีความสุขน้อยมีทุกข์มากมีความคับแค้นมากโทษของกามอย่างยิ่ง กามเป็นที่ดับแห่งปัญญาเป็นฝักใฝ่แห่งความคับแค้นไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน คือปัญญามีเท่าไหร่ดับหมดเหมือนเอาคบเพลิงชูแง่จุ่มลงไปในน้ำดับหมด หน้ามืดแล้วอ่ะใครพูดก็ไม่ฟัง <laughs> หน้ามันมืดปัญญามันไม่มี บอกไงก็ไม่เชื่อ เอาไม้ทะลวงหูมันก็ <laughs> ควายยังเชื่อบ้างบอกย่อย่อย่อยังหยุดบ้างไอ้นี่ไม่ไหว ดูก่อนมหาบพิตร ราคะโทสะโมหะธรรมะเข้าไปอยู่ในใจใครแล้ว ปัญญาแม้ละเอียดก็ยังไม่ถึง เอาอาจารย์ ก็เขาเล่าลือกันว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้มีศีลประพฤติพรหมจรรย์เป็นบัณฑิตมีปัญญา ทำไมท่านจึงไม่สามารถเอาชนะกิเลสเหล่านั้นได้เล่า เจริญพรมหาบพิตร อกุศลวิตกลามก คือการกำหนดรูปว่าสวยด้วยอำนาจสุภานิมิต พร้อมด้วยราคะ เมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้ว แม้นบัณฑิตก็ถูกเบียดเบียนหมายความว่าพอสมมติว่าเห็นผู้หญิงสวยใช่ไหม พอหญิงเห็นผู้หญิงสวยปุ๊บอยากปุ๊บเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้คำไอ้นิมิตไอ้สุภาพนิมิตเนี่ยความสวย นิมิตแปลว่ารูป สุภาพแปลว่าสวยยึดถือความรูปสวยปั๊บ ราคะ มันก็เกิดขึ้นสองอย่างเนี้ยอกุศลวิตกลามกคือ การ ยึดถือสุภานิมิตและความกำหนัด เมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้ว ย่อมลุกลามบุคคลนั้น ย่อมทำลายธรรมแม้นของพระฤาษี อาจารย์ เอาลูกศิษย์ก็มาสอนอาจารย์อีก <laughs> อาจารย์ ก็ความกำหนัดนั้นเกิดขึ้นกับกายนี้กายเนี่ย พูดง่ายว่ามันเป็นของเน่าของเหม็นเป็นทุกข์แท้ๆเนี่ย อาจารย์ทำไมไม่ใช้ปัญญาเห็นโทษของมันเล่าอะไรประมาณ เจริญพรมหาบพิตร อาตมาจะใช้ปัญญา กำจัด ราคะพร้อมกับรากเหง้าของมัน อย่างนี้ฤาษีก็สลดใจ พอสลดใจเสร็จแล้วก็กำหนดกสิณบริกรรม สำเร็จกสิณปั๊บเข้าฌานสมาบัติเหาะได้ เจริญพรมหาบพิตรอาตมาจะไปสู่ป่าหิมพานต์จะไม่ให้ได้กลิ่นผู้หญิงอีกต่อไป หายไปเลยอนุโมทนาสาธุการ
ธ
อันุนี้เราไม่ได้ว่าผู้หญิงนะหมายถึงเพศตรงข้ามกันแล้วกัน ท่านใดจะเป็นผู้ชายออกบวชยกมือเซ็นอนุมัติฟังแล้วอธิษฐานจิตให้ดีชาติหน้าไม่ต้องมีความรัก ไม่ต้องไปตามส่งผู้หญิงไม่ต้องไปตามจีบผู้หญิงอีกต่อไปชาตินี้พอกันทีสมปรารถนาทุกประการเทิน
สาธุ
ก็
เรียน
เดี๋ยวท่านใด จะมีใครชวนบวชก็มารับหนังสือเมื่อเช้านี้พระอาจารย์เล่า case study เรื่องหลานชาย มีเพื่อนเป็น คนเจ้าชู้ แล้วมาเกิดชาติใหม่ หลานก็มาบวชเป็นพระไอ้เพื่อนเจ้าชู้ก็มาเป็นผู้หญิง เขาเป็นเพื่อนรักกันไอ้พระกับผู้หญิงมันรักกันชาติที่แล้วแต่มันเป็นผู้ชายชาตินี้มันเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเลยมันต้องสึกออกไป คงต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ ให้สมปรารถนาจนทุกประการเทอญ
สาธุเรียนเชิญทุกท่านแสดงความเคารพด้วยการน้อมไหว้พระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ สาธุ สาธ
ขอุให้ท่านทั้งหลายกำจัด ราคะ กำจัดกามตัณหาภวตัณหา หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลายการสิ้นตัณหาชนะทุกข์ทั้งปวงให้สมปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับ สาธุ